ทางไทยนะคะเมื่อวันก่อนเนี่ยคือมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจก็คือคณะผู้แทนรัฐสภาของไทยได้มีการเสนอนะคะในเรื่องของประเด็นปราบปรามสแกมเมอร์ข้ามพรมแดนเข้าสู่ที่ประชุมนะคะสหภาพสมัชชาโลกหรือ IPU ก็คือเป็นที่ประชุมของบรรดาผู้แทนรัฐสภาจากทั่วโลกนะคะซึ่งตอนนี้กำลังประชุมกันอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะเป็นการเสนอให้ประเด็นนี้เนี่ยคือเอาเข้าไปเป็นวาระหลักขออภัยวาระหลักนะคะเป็นวาระด่วนของการประชุมของที่ประชุมเพื่อที่จะให้มีการพูดคุยเพื่อที่จะหาข้อมติอะไรต่างๆกันต่อไปนะคะว่ามันจะเกิดโรดแมพอย่างไรนะคะในการที่รัฐสภาจากทั่วโลกเนี่ยจะดำเนินการในการที่จะปราบปรามสแกมเมอร์สิ่งนี้เนี่ยไทยพยายามที่จะผลักดันเข้าไปนะคะซึ่งเมื่อเช้าก็มีข่าวดีเพราะว่ามีรายงานนะคะว่าก็คือไทยเนี่ยสามารถที่จะผลักดันประเด็นนี้เข้าที่ประชุมสำเร็จนะคะโดยทาง IPU เนี่ยได้โหวตรับร่างข้อเสนอนี้ของไทยเป็นวาระเร่งด่วนค่ะ โดยวันนี้นะคะที่ประชุมสมัชชาสหภาพรัฐสภาหรือ IPU สมัยที่ 151 ที่นครเจนีวาของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยได้มีการพิจารณาร่างญัตติว่าด้วยอาชญากรรมองค์กรข้ามชาติและอาชญากรรมไซเบอร์และภัยคุกคามแบบผสมผสานต่อประชาธิปไตยและความมั่นคงของมนุษย์อันนี้เป็นชื่อของร่างญัตตินะคะร่างญัตตินี้เนี่ยคือได้ถูกเสนอโดยผู้แทนรัฐสภาไทยแล้วก็บรรดาชาติพันธมิตรโดยขอให้ที่ประชุมเนี่ยบรรจุเป็นวาระเร่งด่วนนะคะในระเบียบวาระการประชุมใหญ่ของ IPU ซึ่งที่ประชุม IPU เนี่ยก็ได้มีการลงมตินะคะด้วยคะแนนเสียง 850 เสียงที่เห็นด้วยนะคะแล้วก็ไม่เห็นด้วยเนี่ย200 เสียงก็คือเสียงเห็นด้วยเนี่ยเกิน2ใน3ของที่ประชุมก็เลยทำให้นะคะร่างญัตตินี้เนี่ยได้รับการบรรจุเป็นระเบียบวาระเร่งด่วนหนึ่งเดียวในปีนี้ แต่ทีนี้มันก็มีรายงานนะคะว่าในการลงคะแนนโหวตร่างมติเมื่อช่วงเช้าเนี่ยคือก็มีตัวแทนจากกัมพูชาเนี่ยคือเขาไม่ได้เข้าร่วมโหวตด้วย ความสำคัญนะคะของการที่ IPU รับมตินี้เข้าหารือในฐานะวาระเร่งด่วนเนี่ยก็ถือเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ของรัฐสภาไทยนะคะในการผลักดันวาระที่ไทยให้ความสำคัญแล้วก็ได้รับการบรรจุเข้าสู่เวทีการหารือการหาทางแก้ปัญหาระดับโลกได้นะคะเพื่อที่จะให้รัฐสภาทั่วโลกเนี่ยคือได้รับทราบถึงปัญหานะคะได้ถกเถียงกันแสดงบทบาทร่วมกันในการจัดการแก้ปัญหาภายใต้กรอบอำนาจนิติบัญญัติของรัฐสภานะคะของแต่ละประเทศ โดยThe Reporter นะคะรายงานว่าคุณรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนเนี่ยเป็นผู้ลุกขึ้นเสนอร่างข้อมติของไทยแล้วก็ชาติพันธมิตรแล้วก็อธิบายเหตุผลต่อที่ประชุมใหญ่ของ IPU นะคะโดยตอนหนึ่งเนี่ยบอกว่าร่างข้อมตินี้เนี่ยครอบคลุมถึงอาชญากรรมองค์กรอย่างเช่นที่เกิดขึ้นกับการสังหารวุฒิสมาชิกโคลัมเบียแล้วก็ยังรวมถึงอาชญากรรมดิจิทัลการฉ้อโกงทางการเงินอาชญากรรมทางไซเบอร์ซึ่งมันบ่อนทำลายความเชื่อมั่นของประชาชน คุณรังสิมันต์เนี่ยบอกว่าการเพิ่มขึ้นของศูนย์หลอกลวงทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทำให้มีผู้คนถูกหลอกลวงนับแสนมีคนถูกกักขังถูกละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ก่อความเสียหายในรูปของตัวเงินเนี่ยมากกว่า 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยบอกว่าถ้าเรานิ่งเฉยองค์กรอาชญากรรมนี้เนี่ยคือมันก็จะขยายตัวต่อไปก็ขอให้เราสร้างความร่วมมือที่ราบรื่นร่วมกัน ซึ่งรายงานก็ระบุนะคะว่าหลังการนำเสนอของผู้แทนจากไทยเนี่ยก็ปรากฏว่าได้รับเสียงปรบมือจากที่ประชุมไม่น้อยอย่างไรก็ดีค่ะก็มีผู้คัดค้านการเสนอร่างข้อมติของไทยด้วยเช่นกันนะคะโดยรายงานระบุว่าเป็นผู้แทนจากรัสเซียโดยให้เหตุผลว่าตนไม่เชื่อว่ามาตรการหรือข้อเสนอฉบับนี้เนี่ยสอดคล้องกับข้อบังคับการประชุม ที่เขียนไว้ชัดว่าต้องเป็นสถานการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในระดับนานาชาติเมื่อเร็วๆนี้เท่านั้น นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังบอกว่าสมาชิกเพิ่งได้รับข้อเสนอนี้ในวันนี้เพียงแค่ 3-4 ชั่วโมงก่อนการประชุมทั้งที่ควรเสนอก่อน 48 ชั่วโมงตามที่เคยมีข้อตกลงร่วมกันไว้ขอย้ำว่าเป็นการคัดค้านเรื่องขั้นตอนมากกว่าเนื้อหาอันนี้ก็เป็นการคัดค้านจากผู้แทนจากรัสเซียนะคะแต่รายงานก็บอกว่าจากนั้นเนี่ยประธานในที่ประชุมก็เลยชี้แจงนะคะบอกว่าเรื่องที่รัสเซียทักท้วงเนี่ยตามข้อบังคับกำหนดให้คณะกรรมการบริหาร IPU เป็นผู้ตัดสินใจซึ่งคณะกรรมการเนี่ยก็ได้ประชุมกันในช่วงเช้าแล้วก็ให้ความเห็นในทางบวก สำหรับรัสเซียเนี่ยเมื่อไม่เห็นด้วยก็สามารถลงคะแนนคัดค้านได้จากนั้นนะคะก็มีการอธิบายนะเลขาธิการ IPU ก็มีการอธิบายว่าได้พิจารณาแล้วเห็นว่าร่างข้อมติที่ไทยแล้วก็ชาติพันธมิตรเสนอเนี่ยเป็นวาระเร่งด่วนนะที่เกิดขึ้นใหม่ จากนั้นเนี่ยมันก็เลยนำไปสู่การโหวต โดยร่างข้อมติเรื่องการต่อต้านภัยคุกคามข้ามชาติและอาชญากรรมไซเบอร์เนี่ยคือมีสาระสำคัญนะมุ่งเน้นไปที่การตอบสนองของรัฐสภาต่อภัยคุกคามสมัยใหม่ที่ส่งผลกระทบต่อประชาธิปไตยและความมั่นคงของมนุษย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะอาชญากรรมที่ซับซ้อนและข้ามพรมแดนได้แก่อาชญากรรมองค์กรข้ามชาติอาชญากรรมไซเบอร์ภัยคุกคามแบบผสมผสาน ซึ่งหลังผลโหวตของ IPU ออกมานะคะว่ารับนะคะร่างมตินี้ของไทยที่ไทยผลักดันเนี่ยเข้าเป็นวาระเร่งด่วนเนี่ยนะคะคุณรังสิมันเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะคะบอกว่าสำเร็จในชั้นแรก IPU หรือสหภาพรัฐสภาลงมติสนับสนุน 2 ใน 3 ของทั้งหมดต่อข้อเสนอวาระเร่งด่วนเรื่องสแกมเมอร์ของไทย วาระที่ประเทศไทยเสนอเนี่ยกำลังเป็นที่จับตามองระดับโลกนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการให้สัมภาษณ์นะคะเผยหลังจากนั้นหลังการโหวตเนี่ยบอกว่าจุดที่มันเปลี่ยนเกมเนี่ยก็คือจุดที่มันเปลี่ยนเกมแล้วทำให้ร่างข้อมติของไทยกลายเป็นร่างที่ได้เปรียบนะคะแล้วก็ชนะโหวตในที่สุดเนี่ยก็คือมันมีการรวมประเด็นอาชญากรรมข้ามชาติอื่นๆเช่นเรื่องขององค์กรอาชญากรรมข้ามชาติแล้วก็ปัญหายาเสพติดเข้ามาด้วย คุณโรมเนี่ยบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยคือไทยโฟกัสเฉพาะเรื่องของศูนย์กลางสแกมเมอร์แล้วก็อาชญากรรมไซเบอร์ข้ามพรมแดนเท่านั้นแต่ทีนี้ก็ต้องยอมรับว่าการที่จะได้เสียงสนับสนุนมากพอนะคะจากบรรดาประเทศสมาชิกเนี่ยคือมันก็ต้องมีการเจรจาแล้วก็สอบถามความต้องการของเพื่อนสมาชิกกลุ่มอื่นๆด้วยแล้วก็พบว่ากลุ่มประเทศละตินอเมริกากลุ่มยุโรปเนี่ยคือเขาต้องการผลักดันเรื่องของอาชญากรรมองค์กรข้ามชาติแล้วก็กระบวนการค้ายาเสพติด ซึ่งเมื่อทีมรัฐสภาไทยนำมาพิจารณาแล้วเนี่ยนะคะก็พบว่าเรื่องยาเสพติดเนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่ของไทยด้วยเช่นกันจึงนำประเด็นความต้องการเหล่านี้เนี่ยคือเอามารวมกันกับไทยนะคะประสานงานกันอย่างใกล้ชิด ก็เลยเป็นเหตุผลนะคะที่ทำให้ร่างข้อมติที่ไทยผลักดันเข้าไปเนี่ยแล้วก็มีการรวมนะคะเอาเรื่องความต้องการการที่ประเทศอื่นๆเขาให้ความสำคัญกับเรื่องของประเด็นอาชญากรรมอื่นๆเนี่ยเอาเข้ามาด้วยก็เลยทำให้ได้รับเสียงสนับสนุนที่ค่อนข้างท่วมท้น นอกจากนี้นะคะยังมีการตั้งข้อสังเกตถึงท่าทีกัมพูชาว่าหายไปไหนทำไมไม่มานะคะคุณโรมบอกว่าทางที่ตอนแรกก็พูดทำนองว่าจะไม่คัดค้านแต่ท้ายที่สุดก็หายไปซึ่งก็ถือเป็นเรื่องน่าเสียดายเพราะว่าการทำงานเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยจำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากทุกประเทศแล้วก็ยังมีการกล่าวขอบคุณนะคะคุณวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภานะคะของไทยแล้วก็ทีมสนับสนุนจากเจ้าหน้าที่รัฐสภาทุกคนด้วยส่วนขั้นตอนหลังจากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะหลังจากที่ทาง IPU เนี่ยโหวตนะคะรับเรื่องนี้เป็น วาระเร่งด่วนเนี่ยคุณวันนอนะคะระบุว่ามันก็จะมีการยกร่างข้อมตินี้อย่างเป็นทางการโดยมีการตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมา 11 คนแล้วไทยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับเลือกเข้าไปยกร่างให้ได้ญัตติที่สมบูรณ์ แล้วก็เสนอให้ที่ประชุมใหญ่ของ IPU เนี่ยรับรองในวันสุดท้ายของการประชุมแล้วจากนั้นเนี่ยก็จะส่งไปให้รัฐสภาแล้วก็องค์กรที่เกี่ยวข้องทั่วโลกนะคะดำเนินการนะคะตาม แนวปฏิบัตินี้ต่อไป แล้วถามว่าการที่ IPU รับเรื่องนี้เข้าไปถกเป็นวาระด่วนเนี่ยนะคะถามว่ามันมีนัยยะสำคัญอย่างไรนะคะก็มีความเห็นเหมือนกันนะคะจากคุณสุนัยผาสุขที่ปรึกษาของ Human Rights Watch ประจำประเทศไทยนะคะที่บอกว่าแม้ IPU เนี่ยคือไม่มีผลผูกพันให้เกิดมาตรการในทางปฏิบัติของฝ่ายนิติบัญญัติของประเทศสมาชิกเพราะว่า IPU เนี่ยคือบทบาทหลักคือเป็นเวทีสร้างเครือข่ายระหว่างสมาชิกรัฐสภานะคะแต่ทีนี้คุณสุนัยก็มองว่าแต่สสไทยเนี่ยก็คงนำมาใช้อ้างได้ว่าประเด็นการปราบปรามสแกมเมอร์เนี่ยได้รับความเห็นชอบจากนานาชาติเป็นปัจจัยในการประชาสัมพันธ์นะสร้างกระแสสังคมเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลแก้ปัญหานี้อย่างจริงจัง